ถือว่าเป็นเซนเตอร์สมัยใหม่ครับ post play ได้เล่นระยะกลางได้ ยิง 3 คะแนนได้ แถมยังป้องกันดีอีก เขาจึงบอกว่าตัวเขาเนี่ยคือเซนเตอร์ที่ดีที่สุดในยุคนี้ สื่อไม่ได้บอกแต่เขาบอกเอง มันทำให้แบรนด์ Under Armour มองเห็นอะไรในตัว Embiid ตอนที่ Under Armour เรียกเขาเข้าไปเซ็นสัญญาเนี่ย Embiid นะครับบอกว่า Under Armour คุณทำอะไรให้กับผมก็ได้ แต่ผมขออย่างหนึ่งก็คือว่าผมขอมีส่วนร่วมในการดีไซน์รองเท้า Under Armour ครับก็งงมาก เขาถาม Embiid ครับบอกว่า แล้วคุณต้องการอะไร Embiid บอกว่า ผมต้องการรองเท้าบาสเกตบอลที่ผู้เล่น 5 ตำแหน่งสามารถใส่ได้
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน In the Zone by วัชรินทร์ จตุชัย
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเอวัชรินทร์จตุชัยนะครับ หรือ เอ๋NBATH ในรายการ In the Zone ครับ แต่แน่นอนครับว่าวันนี้อาจจะพิเศษนิดนึงนะครับ ผมขอใช้ชื่อตอนว่า In the Zone Special Edition ละกันนะครับ ตั้งกันเองเมื่อกี้เลยนะครับ วันนี้ครับผมจะมาเล่าถึงเรื่องราวของนักบาสเกตบอลคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเรียกว่าถ้าหลายคนรู้จักคนคนนี้นี่จะบอกว่าเป็นสายเกรียนตัวพ่อนะครับเป็นนักบาสเกตบอลที่อยู่ในยุคปัจจุบันแหละครับ เกรียนเล่นโซเชียล ชอบเถียง เรียกได้ว่าคือเป็นนักบาสที่ถ้าใครคุยด้วยเนี่ยมีโมโห หรือมีอาจจะออกหมัดกันได้เลย คนคนนั้นก็คือโจเอล เอมบีดครับจอเซนเตอร์จากฟิลาเดลเฟีย 76er เอมบีดครับได้รับเลือกมาเป็นตัวเลือกอันดับที่ 3 ในปี 2014 นะครับพื้นฐานของเอมบีดจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าตอนเด็กๆเนี่ยเขาไม่อยากจะเป็นนักบาสเกตบอลครับความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กของเขาก็คืออยากเป็นนักวอลเลย์บอลเขาอยากเป็นนักวอลเลย์บอลอาชีพ อยากเป็นนักวอลเลย์บอลทีมชาติ และอยากไปเล่นวอลเลย์บอลอาชีพในแถบยุโรป แต่มันไม่ใช่เพียงแค่นั้นครับเขาเล่นวอลเลย์บอลก็จริงครับ แต่จนกระทั่งมีวันหนึ่งนะครับ ได้มีกลุ่มบาสเกตบอลมามีการทำเปิดบาสเกตบอลแคมป์นะครับของ NBA ที่ประเทศแคเมรูนของเขาเนี่ยทำให้ตอนนั้นเนี่ยเขาเริ่มสนใจบาสเกตบอลบวกกับตอนนั้นเอมบีดเนี่ยรูปร่างสูงตัวหนาและมีความคล่องแคล่วเขาจึงเล่นบาสเกตบอล และประเด็นก็คือว่าเขาทำมันได้ดี จนกระทั่งครับลุกมาบ้าอามูเต้ซึ่งมาเปิดแคมป์ในตอนนั้นเนี่ยเห็นแววครับจึงทาบทามเอมบีดจึงสอนเอมบีดและจึงเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับบาสเกตบอล NBA ให้กับเอมบีดฟัง สุดท้ายครับเอมบีดเขาก็ได้ไปเรียนทุนการศึกษาแล้วก็ไปเรียนต่อที่แคนซัสแล้วก็ได้มาเป็นผู้เล่น NBA และเขาบอกว่าเขาจบความฝันวอลเลย์บอลอาชีพไว้ตรงนั้น แต่เขามาเป็นผู้เล่น NBA แทน นอกจากนั้นไม่พอครับด้วยความที่ Embiid นะครับออกจากแคเมรูนเขาเจอสิ่งใหม่ๆในสหรัฐอเมริกาเขาบอกว่าตัวเขาตื่นตาตื่นใจมาก และบวกกับลุกมาบ้าอามูเต้นะครับได้สอนเขาหลายต่อหลายสิ่งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเล่นโซเชียลมีเดียเขาจึงมีกันหมดเลยครับ Instagram Facebook Twitter ประเด็นมันไม่จบเพียงแค่นั้นครับเอมบีเขาบอกว่าเป็นนักบาสที่สายเกรียนมาก ใครมาทวีตด่าเขา ใครมาพูดจาไม่ดีใส่เขา เขาบอกว่าเกรียนมาเกรียนตอบ ดีมาเกรียนตอบ สรุปง่ายๆครับเอมบีดคือนักบาสสายเกรียนมากเขาสามารถเถียงกับแฟนๆเขาสามารถมีเรื่องกับใครก็ได้เอมบีดบอกว่านี่แหละคือตัวตนของเขา เขาบอกว่าเขาเป็นโซเชียลมีเดียตัวพ่อคนหนึ่งเลย แต่นั้นก็ตามครับฝีปากเอมบีดอาจจะเก่งกล้า แต่ฝีมือในสนามของเขาก็สุดยอดเช่นเดียวกัน เขาเป็นเซนเตอร์ระดับ All Star ซึ่งสไตล์การเล่นของ Embiid เนี่ย นอกจาก post play ได้แล้ว เขาสูงถึงประมาณ 7 ฟุต ตัวหนา Embiid ยังสามารถชู้ตระยะ 3 คะแนนได้อีกด้วย ถือว่าเป็นเซนเตอร์สมัยใหม่ครับ post play ได้ เล่นระยะกลางได้ ยิง 3 คะแนนได้ แถมยังป้องกันดีอีก เขาจึงบอกว่าตัวเขาเนี่ยคือเซนเตอร์ที่ดีที่สุดในยุคนี้ สื่อไม่ได้บอกแต่เขาบอกเอง มันสร้างความหมั่นไส้กับหลายต่อหลายคน แต่นะครับมันทำให้แบรนด์ Under Armour มองเห็นอะไรในตัว Embiid Under Armour ครับมองเห็นว่าโจ Embiid นี่แหละ คือคนที่ตอบโจทย์มากกับ signature รองเท้าของ Under Armour ไม่รอช้าครับ Under Armour จึงส่งตัวแทนไปเจรจากับ Embiid สุดท้ายครับ Embiid ก็ได้มาเป็น brand ambassador ของ Under Armour และได้ออกรองเท้ารุ่นแรกของเขา ซึ่งแน่นอนเขาว่าวันนี้ผมจะพามาดูรองเท้าของ Embiid ครับว่ามันดีตรงไหน มันยอดเยี่ยมตรงไหน ขออนุญาตเปิดกล่องเลยนะครับ นะครับก่อนจะเปิดกล่องนะครับ เดี๋ยวขอเล่านิดหนึ่งนะครับ Embiid ตอนที่ Under Armour เรียกเขาเข้าไปเซ็นสัญญาเนี่ย Embiid นะครับบอกว่า Under Armour คุณทำอะไรให้กับผมก็ได้ แต่ผมขออย่างหนึ่งก็คือว่า ผมขอมีส่วนร่วมในการดีไซน์รองเท้า และในการออกแบบคอนเซปต์รองเท้า Under Armour ครับก็งงมาก เขาถาม Embiid ครับบอกว่า แล้วคุณต้องการอะไร Embiid บอกว่า ผมต้องการรองเท้าบาสเกตบอลที่ผู้เล่น 5 ตำแหน่งสามารถใส่ได้ นั่นก็คือเซนเตอร์ power forward small forward shooting guard และ point guard 5 ตำแหน่งใส่ได้ ประโยคเดียวแล้วครับ Under Armour งงครับ เพราะว่ารองเท้าบาสเกตบอลในยุคปัจจุบันนี่เขาจะมีการแยกเกรด อย่างเช่นถ้าเป็นพวกสายตะลุยวงในเนี่ยเขาจะเน้นรองเท้าที่มันต้องมีการ support ที่ดี อาจจะหนักหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นรองเท้าที่สำหรับพวกการ์ดเนี่ยจะเป็นรองเท้าครึ่งข้อเบาๆ เพราะต้องเคลื่อนไหวตัวดีๆ แต่ Embiid บอกว่าอยากให้ Under Armour เอารองเท้าที่ทุกคนสามารถใส่แล้วเล่นได้ 5 ตำแหน่งเนี่ยมาอยู่ในคู่เดียวกัน บอกได้เลยครับว่ามันเป็นโจทย์ที่หินมาก แบรนด์ไหนๆก็ตามครับ เจอไปก็หินเหมือนกัน Under Armour กลับมาคิดครับ กลับมาทบทวนว่ากูคิดถูกหรือเปล่าวะ ที่เซ็นสัญญาไอ้หมอนี่มา สุดท้ายก็คิดถูกครับ เขาร่างคอนเซปต์มาให้กับโจเอมบีดครับว่านี่คือรองเท้าที่ดี ซึ่ง Embiid บอกว่ามันยอดเยี่ยมมาก และขอเรียกว่า EMBIID ONE ซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกๆคนมาดู Joel EMBIID ONE รองเท้าล่าสุดตัวแรกของ Joel Embiid เซนเตอร์ของ Philadelphia 76ers มามองกันที่กล่องก่อนครับ หลายคนเขาบอกว่าเฮ้ยนี่มันคือลายอะไร ลายรูปหัวใจลายคดๆงอๆตรงนี้ ตรงนี้ครับมันจะเป็นลาย traction นะครับ ตรงกล่องจะเป็นลาย traction ก็คือลายบริเวณพื้นตรงบริเวณฝ่าเท้าของตัวรองเท้ารุ่นนี้ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ที่โค้งๆงอๆเนี่ยเมื่อเพื่อนๆเนี่ยไปเปิดแผนที่ของประเทศแคเมรูน นี่แหละครับ ทรงจะคล้ายกับตัวของประเทศแคเมรูน รูปร่างจะคล้ายกันเลยนะครับ แล้วตัวนี้ก็คือจะเป็นสัญลักษณ์ของ Embiid ที่มีการออกแบบร่วมกับ Under Armour เป็นสัญลักษณ์ของ signature ตัวของเขา มาชมกันเลยครับว่ารองเท้าตัวนี้มีดียังไงนะครับ อย่างที่ Embiid เขาต้องการจริงหรือเปล่านะครับเปิดมาเสร็จปั๊บแน่นอนครับ สิ่งที่เราเจอมาก็คือว่าจะเป็นกระดาษนะครับ ซึ่งจะห่อรองเท้า ซึ่งจะเป็นตัวลายโลโก้ของ Embiid ผมหยิบมาข้างแรกนะครับ เอาตรงครับสัมผัสแรกที่ได้ถือขึ้นมา ไม่หนัก แต่ก็ไม่เบามากจนเกินไป หมายความว่าอะไรครับพอมันไม่หนักแต่ไม่เบามากจนเกินไปเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่ามันสามารถมีความมั่นคง มากขึ้นนะครับเดี๋ยวเราดูตรงบริเวณฝ่าเท้ากันก่อนนะครับนี่ครับฝ่าเท้า traction หรือลายตรงนี้เขาบอกว่าลายที่ดีที่สุดก็คือจะเป็นลายที่คล้ายๆกับก้างปลาแม้ทำให้สามารถที่จะรองตัวรองเท้าเนี่ยจะเกาะพื้นได้อย่างดีที่สุด รองเท้า Embiid ก็เป็นเช่นนี้เหมือนกันครับลาย traction นี่จะคล้ายๆกับลายก้างปลา บางคนบอกว่าเฮ้ยลายก้างปลามันดีตรงไหนเอาง่ายๆครับถ้าเพื่อนๆไหนนะครับที่เคยใส่แบรนด์นันยางเล่นกีฬานะครับจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันเกาะพื้นดีจังเพราะรองเท้าแบรนด์นั้นเนี่ยมันเป็นรองเท้าที่แบบลายก้างปลาเกาะพื้นดีที่สุดรองเท้า Embiid ก็คล้ายกันนะครับมีลาย traction เป็นอย่างนี้นะครับแล้วเขาเน้นสีสันนะครับถ้าสังเกตดีๆจะมีสีแดง สีเหลืองแล้วก็สีเขียว3สีนี้ครับจะเป็นสีประจำของธงชาติแคเมรูน นี่แหละครับ Embiid เขาบอกว่าใส่ไว้เถอะเพราะผมเป็นคนรักชาติมาก Under Armour จัดให้เลยครับ แต่ไม่เท่านั้นครับ Embiid บอกว่าชีวิตของเขาเนี่ยมันมีเรื่องราวต่างๆมากมายเขาเป็นเด็กที่โตมาในทวีปแอฟริกานะครับไม่เคยเห็นแสงสีเสียงมีความทรงจำต่างๆที่มากมายเขาบอกว่าอยากให้เอาความทรงจำ memory ของเขาที่ดีๆเนี่ยมาใส่ใต้รองเท้าด้วย Under Armour บอกขอเยอะเหลือเกินแต่ก็จัดให้นะครับ มาดูครับตรงรองเท้าตรงนี้นะครับ ตรงบริเวณตัวอักษรเล็กๆตรงนี้นะครับที่เขียนไว้ตรงนี้ มีหลายอันมากไม่ว่าจะเป็นคำว่าฟิลาเดลเฟีย ซึ่งเป็นต้นสังกัดฟิลาเดลเฟีย 76er ของเขาหรือตรงนี้ครับที่เขียนว่าแคนซัสก็คือจะเป็นมหาวิทยาลัยแคนซัสของเขา นะครับหรือหลายอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็น academy บาสเกตบอลที่เขาเคยอยู่หรือนะครับเมืองที่เขาชอบ แน่นอนว่าเอ็มบีดบอกว่าเขาอยากให้ Under Armour ใส่ทุกอย่างที่เกี่ยวกับความทรงจำของเขาลงบริเวณฝ่าเท้า ไม่พอครับ Under Armour แถมให้ครับ ตรงดาวตรงนี้ที่เป็น colorway ดาวตรงนี้นะครับเป็นดาวประจำธงชาติแคเมรูนเอ็มบีดบอกว่าเขาเป็นคนที่เลือดรักชาติแรงมากนะครับผมว่าแรงไม่แพ้คนไทยเหมือนกันนี่ครับเขาให้เอาดาวตรงนี้มาใส่แน่นอนครับว่าตัวรองเท้าตัวนี้ออกแบบคอนเซ็ปต์ก็คือว่า รักป่ารักธรรมชาติและรักประเทศชาติ Under Armour ใส่ให้หมดเลยครับแต่โจทย์ที่ Embiid เขาตั้งไว้แต่ตอนแรกก็คือว่าเขาอยากให้เป็นรองเท้าที่ผู้เล่น5ตำแหน่งสามารถใส่ได้และใช้งานได้อย่างยอดเยี่ยมมาดูกันครับว่าเทคโนโลยีที่ Under Armour ใส่มานั้นมีอะไรบ้างขออนุญาตนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับตั้งแต่ตัว Micro G ตัวนี้นะครับซึ่งอยู่ตรงบริเวณหน้าเท้านะครับ Micro G นะครับเป็นเทคโนโลยีอีกตัวนึงที่โดดเด่นมากของ Under Armour ซึ่งถ้าผมเปรียบเทียบเป็นภาษาง่ายๆก็คือว่าเด้งเมื่อลงพื้นแล้วจะเด้งไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็ว หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าสมมุติถ้าเรา rebound บอลได้พื้นปลายเท้าเราแตะพื้นเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถเด้งไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วโดยที่ไม่เสียการสมดุล เหมาะกับพวกคนที่เคลื่อนไหวตัวเร็วอย่างเช่น พวก small forward rebound บอลได้เสร็จปั๊บ แล้วเคลื่อนตัวพาบอลไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็ว Micro G ครับ ลงและเด้งส่งแรงกระแทกไปข้างหน้าได้อีกทำให้สามารถที่จะเคลื่อนไหวตัวได้อย่างเร็ว และไม่เสียทิศทาง เท่านั้นยังไม่พอครับ Under Armour นะครับยังมีการใส่ เทคโนโลยี Hover HOVR Hover ตัวนี้นะครับ ซึ่งเคยถูกเคลมว่าเป็น Zero Gravity หรือเรียกได้ว่าไร้แรงโน้มถ่วงทำให้นอกจากรู้สึกเหมือนว่าไร้แรงโน้มถ่วงเสร็จแล้ว ยัง save เท้า และยังพร้อมที่จะพุ่งไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วอีกด้วย มีทั้ง Hover และมีทั้ง Micro G ทำให้บรรดานักบาสเกตบอลเนี่ยมั่นใจได้เลยครับว่า เมื่อจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้า มันสามารถทำได้ดี และส่งแรงไปถึงรองเท้าไม่หนักจนเกินไป แต่คำถามต่อมาก็คือว่า เอ๊ะ แล้วพวก point guard ล่ะ เพราะ point guard ต้องมีการเลี้ยงในการ crossover เปลี่ยนทิศจากขวามาซ้ายจากซ้ายมาขวาอย่างรวดเร็ว Under Armour แก้ทางครับ เขาใส่ตรง TPU Wing ตรงนี้ เห็นไหมครับ ตรงนี้แข็งๆ TPU Wing ซึ่ง TPU Wing ตรงนี้เนี่ย Under Armour บอกว่ามันจะเป็นการรองรับ การเคลื่อนที่ที่มีการเปลี่ยนทิศทางได้อย่างรวดเร็ว และทำให้ไม่เสียสมดุล อย่างเช่นนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นไครีเออร์วิง cross over จากซ้ายมาขวา หรือสเตฟเฟนเคอรี cross จากขวามาซ้ายอย่างรวดเร็วเนี่ย TPU Wing ตัวนี้ทำให้ไม่เสียการทรงตัว เรียกว่าถ้า cross over อย่างรวดเร็ว หรือเปลี่ยนทิศทางอย่างรวดเร็วเนี่ยจะประคองเท้าทำให้ไม่เสียสมดุล และยังคงรักษาสมดุลไว้ได้ โดยตัว TPU Wing ตรงนี้ เท่านั้นยังไม่พอครับ รองเท้าบาสเกตบอลที่ดีเขาบอกว่ามันต้องมีการระบายอากาศที่ดีด้วย ต้องไม่อุ้มเหงื่อ Under Armour ใช้ผ้า mesh ที่เป็นผ้าแบบบาง สานแบบตาข่าย ข้อดีนะครับก็คือว่าทำให้น้ำหนักมันเบา และหน้าเท้ามีการระบายอากาศที่ดีมาก ถ้าเพื่อนๆเคยใส่รองเท้าบาสที่ตรงบริเวณหน้าเท้าทึบ จะรู้สึกได้ทันทีเลยครับว่า มันอึดอัด มันไม่มีการระบายอากาศ ใส่แล้วรู้สึกว่าอยากจะถอด Under Armour จึง ใส่ผ้า mesh แบบบางขนาดนี้ แต่มีความเหนียวและยืดหยุ่นมาก มาในรองเท้า EMBIID ONE เพื่อที่จะทำให้นักบาสเกตบอลรู้สึกว่าสวมใส่ได้สบายมากขึ้น แต่ไม่เทอะทะจนเกินไป นี่แหละครับคือเทคโนโลยีที่ Under Armour ใส่มาใน EMBIID ONE ซึ่งก็ได้มีการเคลมนะครับบอกประมาณว่ารองเท้าตัวนี้สามารถใส่ได้ตั้งแต่ Point Guard ยัน Center นอกจากนั้นครับ ในรองเท้า Under Armour EMBIID ONE ตัวนี้ Embiid จะบอกว่าอยากให้ทางทีม Under Armour ใช้สี ที่เป็นสีประจำชาติของเขา ดังนั้นครับในตัว TPU Wing และตัวคอนเซปต์ ทุกๆอย่างของรองเท้าเนี่ยจึงประกอบด้วยสีแดง สีเขียวและสีเหลือง ทุกอย่างเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งเป็น3สีที่เป็นสีประจำชาติแคเมรูน ประเทศบ้านเกิดของเอ็มบีดแน่นอนครับว่าตัวรองเท้าตัวนี้ จากที่ผมได้บอกไป เชื่อว่าหลายต่อหลายคนเนี่ย อาจจะไม่เชื่อว่ามันดีจริงหรือเปล่า อาจจะไม่เชื่อว่าเฮ้ยมันจะยอดเยี่ยมขนาดนั้นจริงเหรอ มันใส่เล่นได้5ตำแหน่งเลยจริง ๆ หรือเปล่า เพื่อนๆสามารถไปเลือกซื้อได้นะครับที่ร้าน Slammer Thailand นะครับตั้งอยู่ที่ชั้น 2 ของห้างเมกะบางนา และในวันนี้ครับในรายการ In the Zone ใน Special Episode นะครับ กับผมเอวชนจตุชัยนะครับ หรือ ANBA วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter b l o g d i t เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast